รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนนะฮะกับผมหมอกทศพรครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในทุกสัปดาห์เลยนะฮะโดยในสัปดาห์นี้นะครับหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีนะครับกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเอ่ยชื่อไปเนี่ยหลายๆคนต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองภายในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมกันส่วนตอนนี้นะฮะหมอให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยครับ
สำหรับการเดินทางไปเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของในหมอกนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดสระบุรี จากนั้นเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วขับตรงไปทางอำเภอพัฒนานิคม ก็จะถึงที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วละครับ ซึ่งก็ใช้ระยะทางไปเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่นะฮะตอนนี้หมอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับโครงการพัฒนาลุ่มน้ำป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะฮะสถานที่แห่งนี้นะฮะถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในแต่ละปีนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยแวะมาเยี่ยมเยียนที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้นะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนั้นตอนนี้พี่ไกด์รอเราอยู่แล้วครับไปกันเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และตอนนี้นะครับหมอก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับพี่อาร์มนะครับไกด์ของเราในวันนี้ครับพี่อาร์มสวัสดีอีกครั้งนึงครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่อาร์มจะพาหมอกไปท่องเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
ก็เราก็จะพาขึ้นไปสันเขื่อนของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะพาไปไหว้พระ
อืม
นะครับ แล้วก็มีหอคอยเฉลิมพระเกียรติ
ครับผม
นะครับ แล้วก็พิพิธภัณฑ์ปลา
โอ้โห
เป็นพันธุ์ปลาน้ำจืด
เรียกได้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียว
ครับผมมาทีเดียวคุ้มครับ
นะครับผม ครับและจุดแรกที่เราจะไปคือ
ก็เดี๋ยวเราพากันไปไหว้พระก่อนดีกว่าครับ
ไปไหว้พระก่อนนะครับพร้อมยังครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วงั้นไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณประตูน้ำสันเขื่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องถามพี่อาร์มครับพี่อาร์มเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเป็นเขื่อนแบบไหนครับพี่
ครับเป็นเขื่อนดินชนิดแกนดินเหนียวครับ
เป็นเขื่อนดิน
ใช่ครับ
แตกต่างจากเขื่อนชนิดอื่นยังไงอะครับพี่
เขื่อนชนิดอื่นส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็จะมีเป็นเขื่อนคอนกรีต
อ๋อ
ก็จะเป็นปูนเป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยเป็นเขื่อนดิน
ครับ อื
นะครับ
ม
เนื่องจากอุปกรณ์ที่จะมาสร้างเขื่อนเนี่ย
ครับ
วัสดุที่มาสร้างเขื่อนในละแวกนี้ดินสามารถสร้างเขื่อนได้
ความกว้างของเขื่อนนี้ประมาณเท่าไหร่อะครับพี่
เป็นแสนไร่ครับแต่ว่ามันจะไม่ลึกแต่มันจะกว้าง
อ๋อ
นะครับแล้วก็ความยาวตัวเขื่อนเนี่ย
ครับ
สี่พันแปดร้อยหกสิบ เมตรไปนะครับก็ไปกับเกือบสิบกิโลครับ
ครับ อืม
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมว่า เดี๋ยวผมนั่งรถไปแล้วเดี๋ยวพี่อาร์มเดินไปไหมผมอยากรู้ว่ามันเดินแล้วเหนื่อยหรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็คือวิวโดยรอบเลย
ครับ
อ่ะไปครับพี่อาร์ม ตอนนี้เราก็มาถึงองค์พระกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสักการะองค์พระกันครับ ตอนนี้นะครับหมอกับพี่อาร์มก็พาผู้ชมมาสักการะหลวงปู่ใหญ่ป่าสักเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งหลวงปู่ใหญ่ป่าสักเป็นที่นับถือของคนในพื้นที่
ครับผม ใช่ครับ
ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงครับพี่อาร์ม
ก็หลวงปู่ใหญ่ป่าสักเนี่ยนะครับเริ่มสร้างตั้งแต่ปีสี่เก้าครับแล้วก็ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับในการสร้างเสร็จปีห้าสิบ
ครับ ครับ อืม
นะครับแล้วก็ได้พระราชทานพระมหาพิชัยลงมา
ครับ ครับผมก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งสถานที่นะครับที่มีความสำคัญมากๆเลยของ
ใช่ครับ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้นะครับผมก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทราบประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ใหญ่ป่าสักกันไปแล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
เขื่อนป่าสัก ครับ ครับ ครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ ตอนนี้นะเราก็เดินทางมาอยู่อีกหนึ่งจุดแล้วนะฮะที่นี่ก็คือหอคอยเฉลิมพระเกียรติเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต้องถามพี่อาร์มนะครับว่าหอคอยแห่งนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ครับผม ครับผม หอคอยนี้นะครับก็สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับแล้วก็เป็นที่แสดงประวัติของจังหวัดลพบุรีว่ามีอะไรบ้างรวมถึงข้างบนเนี่ยนะครับก็
ครับ อื ม ครับ
เราสามารถชมวิวได้สามร้อยหกสิบองศา
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยครับ
เดี๋ยวเดินรอบดู ครับผม
ไป
ครับ
อันนี้เป็นรูปจำลองใช่ไหมครับ
ครับ
ของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระนาง
อ่าก็มีครับ พระนางจามเทวี
พระนางจามเทวี นะครับแล้วก็สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม โอ้โห สวยมากๆเลย
ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาอยู่ตรงชั้นแปดกันแล้วนะครับผมพี่อาร์มครับจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเราสามารถเห็นอะไรได้บ้างครับ
ก็ ใช่ครับ ก็สามารถเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาของเขื่อนป่าสักนะครับก็เห็นทั้งอาคารระบายน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ส่วนต่างๆ
ครับ ครับ อืม มุมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวยงามเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวหมอให้คุณผู้ชมชมมุมสามร้อยหกสิบองศาของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันเลยครับ ตอนนี้นะครับหมอกับพี่อาร์มก็พาผู้ชมนะครับมาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดามากๆเลยในนี้มีอะไรที่น่าสนใจครับพี่อาร์ม
ใช่ครับ ในนี้นะครับเราก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนป่าสักเนี่ยมี สัตว์อะไรบ้างมีปลาชนิดไหนบ้างเนี่ยนะครับ
อืม
เราก็เข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องลงไปดูในอ่าง
ครับ ครับผม
นะครับเราเอามาใส่ตู้ไว้ให้ดูนะครับ
ครับผม
ว่ามีอะไรบ้าง
อือฮึก็จะมีปลาหลากหลายชนิดรวมไปถึงชื่อภาษาไทย
นะครับ ใช่ครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับเรามีเขียนบอกไว้
แหล่งที่อยู่
ครับ
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวหมอกับพี่อาร์นะครับจะพาผู้ชมเดินชมภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้กันเลย
ครับผม
นะครับผมไปกันเลยครับไป
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมพี่อาร์มที่เราจะเอาปลาแต่ละชนิดที่อยู่ภายในเขื่อน
ครับผม ใช่ครับ
นะครับมาจัดแสดงไว้อันนี้เป็นปลากดแก้ว
ปลากดแก้วครับ
นะครับก็จะมีชื่อเขียนไว้ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับผม นอกจากปลานะฮะก็ยังมีกุ้งด้วยนะครับผมอันนี้เป็นกุ้งอะไรครับพี่
ครับ กุ้งก้ามกรามครับกุ้งน้ำจืด
กุ้งก้ามกราม
ครับ
แล้วกุ้งก้ามกรามกับกุ้งกุลาดำต่างกันยังไงครับ
กุ้งอันนี้อร่อยกว่าครับ
อ๋อกุ้งอันนี้อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
เล่นอย่างนี้ก็ไปแล้ว และนี่ก็คือแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญมากๆเลยนะฮะภายในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับวันนี้เราไปที่ไหนมาบ้างครับพี่อาร์ม
ก็มีไปหลวงไหว้หลวงปู่ใหญ่ป่าสัก
ครับ
นะครับแล้วเราก็มาที่ไหนต่อ
หอคอย
หอคอยเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็ที่เราอยู่นี่
ครับผม ครับ
นะครับก็คืออาคารพิพิธภัณฑ์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำจืด
ครับผม
นะครับแล้วก็ถ้าเรามาเที่ยวทั้งหมดเนี่ยนะครับเราสามารถ
ครับ
โทรมาสอบถามได้ก่อนที่เบอร์ศูนย์สามหก
ครับ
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 สี่เก้าสี่ สองเก้าหนึ่งถึงสอง
ครับผมเปิดให้เข้าเยี่ยมชมวันไหนบ้างครับพี่
นะครับ ก็ที่นี่จะเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับในเวลาทำการราชการ
ทุกวันเลย ครับผม ครับ
นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาเที่ยวหลายที่นะครับ
ครับ
น้องหมอกเริ่มหิวยังครับเนี่ย
โอ้โหอย่าว่าแต่เริ่มหิวเลยครับ
มาดูปลาดูอะไรด้วย
เห็นเห็นปลาแล้วนี่ผมเริ่มจะอดใจไม่ไหวแล้วครับพี่อาร์ม
ก็ที่เขื่อนป่าสักของเรานะครับมีร้านสวัสดิการของเขื่อน
ครับ อืม
อาหารอร่อยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปกินกันเลยครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ
ครับผมไปต่อกันเลยกับช่วงเที่ยวนี้มีอร่อยครับ
ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย
อย่างที่ได้บอกกันไปแล้วนะครับว่าภายในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับมีร้านอาหารที่อร่อยมากๆเลยนะครับต้องให้พี่อาร์มแนะนำครับ
ครับผมก็ตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ ซึ่งเป็นร้านสวัสดิการ
ครับ
ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่ร้านนี้นะครับก็มีนี่ครับ
ครับ
คุณบุษรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ทำหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับภายในร้านทุกอย่าง
ครับผมพี่บุตรสวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวเชิญคุณบุษรา
สวัสดีค่ะ
ต้องถามพี่บุตรนะครับว่าอร่อยขนาดไหน
อ๋อ ก็อร่อยนะคะ แขกก็มาทานประจำอะค่ะ จะมีแขกประจำนะคะ เป็นเอ่อพวกอบตโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ มาที่ร้านสวัสดิการทั้งทีนะครับต้องมีเมนูเด็ดหนึ่งเมนูครับพี่บุตร
ค่ะ
เมนูในวันนี้คือ
เอ่อเมี่ยงปลาทับทิมกรอบค่ะ
เมี่ยงปลาทับทิมกรอบนะครับหน้าตาแล้วก็วิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
ค่ะ
I don't think that I can tell him so, that I don't wanna ever let him go. Oh no, no. It breaks my heart to see him. It breaks my heart to see him alone. Every time that he walks by, he's the kind of boy that looks real shy. Oh my my. It breaks my heart to see him.
และนี่ก็คือเมี่ยงปลาทับทิมกรอบนะครับเป็นเมนูเด็ดของที่นี่เลยนะครับผมเมื่อกี้คนที่ทำเนี่ยเป็นพ่อครัวเอกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอาหารทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ
Something says you're reading all the thoughts in my mind, but I can't tell. It's not about the way you look at me as a mess, 'cause I don't mind. The summer's here.
อร่อยมากๆอร่อยที่สุดอร่อยอย่าบอกใคร บอกได้คำเดียวเลยนะฮะว่าเมนูในวันนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับต้องถามพี่บุตรนะครับว่าร้านสวัสดิการเนี่ยเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวมารับประทานอาหารเนี่ยตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ๋อ ก็เปิดสิบโมงเช้านะคะ
ครับ
ปิดสี่ทุ่มค่ะ ทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
อ๋อเปิดบริการทุกวันเลย
ใช่ค่ะถ้าติดต่อมานะคะ
นะครับ
ศูนย์สามหก นะคะ
ครับ
สี่ เก้าสี่สองสี่สามค่ะ
ครับผมก็คือจะมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเป็นหมู่คณะก็ได้
ค่ะ
นะครับผมแต่หมอกชื่นชอบร้านนี้อยู่อย่างหนึ่งนะครับพี่อาร์มพี่บูดก็คือต้นไม้เยอะมากๆอันนี้เป็นการประหยัดพลังงานด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมดีมากๆไม่มีแอร์นะครับอันนี้เป็นเป็น open air เลย
ใช่ครับ
นะครับผมอร่อยแบบนี้นะครับหมอกก็ต้องขอขอบคุณพี่บุตรมากๆเลยที่ทำอาหารอร่อยๆให้เรากินนะครับขอบคุณมาก
ลมเย็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่อาร์มจะพาเราไปที่
อาคารควบคุมและประมวลผลครับของเขื่อนป่าสัก
ครับผม ครับผมไปพบกันเลยนะฮะในช่วงเที่ยวนี้มีสาระครับ
ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า รู้ไหมครับว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนดินกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมเริ่มดำเนินการก่อสร้างในวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อันหมายถึงเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่เก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพข้อมูลความรู้ดีๆอย่างนี้รู้ไว้ใช่ว่านะครับ